สวัสดีค่ะ การพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจและคอมเมนต์ให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มไพ่ว่าวันนี้ดวงของคุณเป็นอย่างไรการเข้ามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ก่อนอื่นลูกขอสุ่มไพ่อธิษฐานจิตถึงเทวดา วันนี้ดวงประจำวันนะคะ 25 ตุลา 2565 นะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ วันนี้นะคะหลาย ๆ ท่านนะคะ มีเกณฑ์เดินทางค่ะ มีเกณฑ์ได้เดินทางได้ทำอะไรใหม่ ๆ ด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ นะคะ บางคนคิดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ มีดวงผู้คนสนับสนุนค้ำจุนดีมากค่ะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้านะคะ คุณก็ต้องปกครองลูกน้องด้วยความเป็นธรรมนะคะ ปกครองบริวารด้วยความจริงใจนะคะ แล้วคุณก็จะได้ใจลูกน้องก็จะเชื่อฟังค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นบริวารนะคะ ช่วงนี้นะคะ หัวหน้าจะสั่งงานเยอะนิดนึง แต่คุณก็สามารถทำได้ ถ้าเป็นคนปกติล่ะคะ ทั่วไปก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คิดหวังอะไรในเรื่องการเงินการงาน ค้าขาย คิดหวังอะไรไว้อยู่ สิ่งนั้นได้ตามที่คุณต้องการเลยค่ะสำหรับคนบางคนนะในใจบางคนวันนี้อาจจะได้ออกรถใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าวันนี้นะคะ คุณจะพบแต่ความโชคดี และสิ่งดีๆกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ และคุณกำลังเดินทางเข้าไปหาความโชคดีในอนาคตค่ะ พิมพ์รับคำทำนายด้านดีมานะคะ ฝากติดตามบีด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามบีนะคะ สวัสดีค่ะ